Hey yo, I'm a K S man, you know. ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าถามใจที่เหงาเฝ้าคิดถึงใครภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกลรีบดูนาฬิกาก็ได้เวลากับเบอร์โทรหาเธอเที่ยงแล้วกินอะไรมันก็อิ่มท้องถ้าให้ใจต้องคิดถึงเธอจะมีวันไหนไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอมา say hello ก็สบายใจไหม ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ I love you
เริ่มตอนตกเย็นมันเป็นเวลาเห็นหน้าเธอแล้วมันก็หายไปทุกคืนเขานอนตอนดับไฟฉันก็ยังเห็นเธอมาปรากฏตัวในฝันของฉันเลยไม่ ก็ไม่คิดเพื่อใจคนไหน รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือ Hey you baby จะหลอกไปหาตลอดเวลา lady จะหลอกไปพบกับเธอคนนี้อยู่ทุกนาที I'm crazy ไม่อาจจะลงไม่อาจจะเลือนใจมันเชื่อ me baby ไม่เคยไม่คิดถึงเธอก็ยังละเมออยู่ตรงนี้เพียงแค่เข็มนาฬิกายังเดินไปยังมีเธอก็ออกทุกวินาทีที่หายใจฝันถึงเธอทุกคืน twenty-four seven ฉันจะรักเธอไปจนตายจะรักใคร ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉันหายใจ ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างใน
บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอรักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรอะไรก็เธอ เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ สวัสดีครับ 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 โอ้โห ดีใจมากๆนะครับวันนี้ ได้มามอบความสุขให้กับทุกๆคนนะครับในงาน Gift Festival นะครับก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆวันนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยเนาะผมว่าทุกคนก็อยากจะมาเดินเลือกซื้อของของของขวัญให้กับคนพิเศษ คนรู้ใจครอบครัวอะไรอย่างนี้นะฮะ ต้องบอกว่า Terminal ยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมมาบ่อยมากนะครับเพราะว่า เพราะว่า ใกล้ที่ทำงานผมมากนะครับนั่งมอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาทถึงเลยนะฮะ และ แล้วแล้วจริงๆจริงๆคือที่ชอบมาเนี่ยว่าที่เนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าเด็ดเด็ดมากนะครับผมมาบ่อยมากเพราะว่ามาเดินเนี่ยเด็ดจริงๆมองไปทางซ้ายก็สวยๆนะครับ มองไปทางขวาก็น่ารักน่ารักนะครับ ก็เลยมาบ่อยๆไงเจริญหูเจริญตาดีนะฮะ ของของขวัญอะไรอย่างนี้เสื้อผงเสื้อผ้าเออนะฮะก็เลยมาบ่อยๆว่าของที่นี่เนี่ยเขาดีจริงๆนะฮะก็เอานี้ก็บรรยากาศสบายๆนะครับก็ใครที่เดินอยู่ในห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับก็เลือกของขวัญไปให้กับคนที่คุณรักแล้วกันนะครับ